อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ย เรานะคะก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Doodle World กันอีกแล้วนั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะ
อะฮิอะฮิอะฮิ
อ่าใช่แล้วค่ะทุกคนก็ในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยเรานะคะจะมาทำการบอกกิจกรรมอีสเตอร์นะคะของทาง map Doodle World นั่นเอง ซึ่งในส่วนของกิจกรรมอีสเตอร์ของ map นี้เนี่ยจะมาเป็นในส่วนของรูปแบบ skin ของพวกเหล่า Doodle ที่อยู่ในช่วงธีมอีสเตอร์นั่นเองฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าจะมีของตัวอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองนะคะทุกคนก็แต่ก่อนอื่นเนี่ยก็ช่วยฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองเนาะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาร่วมสนุกกับการเล่นเกมด้วยกันนะคะ ก็สามารถเข้ามาจอยกันทาง Discord ได้เลยเนาะซึ่งเดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์ Discord เนี่ยเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็ชุมชน YouTube ก็สามารถเข้ามาจอยกันได้เลยนะคะ สามารถเข้ามาร่วมเล่นเกมกันได้เลยนั่นเองเนาะอ่ะโอเคก็ถ้าทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะไปดูกันแล้วนะคะ ว่าจะมี skin ของตัว Doodle อะไรกันบ้าง เราก็ไปดูพร้อมกันเลยนั่นเองค่ะทุกคน โอเคทุกคนมาพูดถึงในส่วนของรูปแบบ skin ของพวกเรา Doodle กันบ้างดีกว่านะคะว่าจะมีของตัวอะไรยังไงกันบ้าง ในส่วนของรูปภาพเนี่ยคือมัน <laughs> หาไม่ค่อยได้นะทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องทำการปลดล็อกในส่วนของพวกเหล่า Doodle แทนนั่นเองนะคะก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าเราเนี่ยจะมาทำการบอกนะ ว่าเป็น skin มี skin ของตัวอะไรยังไงกันบ้างทุกคนก็สามารถไปตามหากันได้ แล้วก็จะมาบอกในส่วนของวิธีที่จะได้รับ skin ของเหล่า Doodle ด้วยนั่นเอง โอเค อย่างแรกเลยนะคะ skin ที่เจ้าตัวอีสเตอร์เนี่ยมีเนาะก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดถึง สิบเก้า แบบด้วยกัน รวมถึงตัวที่พิเศษด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาทำการบอกเป็นตัวแรกเลยแล้วกันเนาะขอทำการเปิดไปยังตรง Doodlepedia ด้วยละกันสำหรับในส่วนของตัวแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวที่มีชื่อว่า ลาเวนนี่นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าตัวงูนั่นเองเนาะงูตัวนี้เนี่ยสามารถหาได้ง่ายนี่เลย ตัวนี้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวขอทำการเปิด skin ให้ดูนะคะ นี่ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมจะเป็นในส่วนของกิจกรรมอีเวนต์อีสเตอร์สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง นี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่อนข้างจะแบบว่าเป็นธีมของมันจริงๆ มีทั้งในส่วนของไข่อีสเตอร์เนาะ แล้วก็สีเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปค่อนข้างจะสวยกันเลยทีเดียวฮะ โอเค แล้วก็ตัวที่สองเนี่ยจะเป็นตัวนี้เลยฮะ เวเบเน่นั่นเองเนาะ เวเบเน่เนาะสำหรับในส่วนของตัว Doodle ตัวนี้เนี่ยก็มี skin ด้วยเช่นกัน เป็น skin อีเวนต์อีสเตอร์สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะมาเป็นในส่วนของลวดลายดอกไม้นั่นเองฮะ น่าสนใจมากๆ ตัวที่สามจะเป็นตัวที่มีชื่อว่า Antenna Fire นะคะ ซึ่งจะเป็นน่าจะเป็นตัวนี้นั่นเองเนาะแต่ว่ายังไม่สามารถปลดล็อกได้ ตัวนี้เนี่ยก็มี skin ด้วยเช่นกัน ซึ่งน่าจะเป็น skin ตอนที่ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยกลายร่างเนาะให้เป็นร่างนี้อีกนั่นเอง อ่ะก็จะเป็นร่างอีสเตอร์ด้วยกันนั่นเองฮะ ตัวที่สี่นะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวบอโบเนาะ เป็นเจ้าตัวนกสีน้ำตาลนั่นเอง นี่เลยฮะ เจ้าตัวนี้นะสำหรับในส่วนของ skin เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ฮะคุณผู้ชม อีเวนต์นะคะค่อนข้างที่จะแบบว่า <laughs> เท่มากๆเลยนะ มีทั้งผ้าตรงคอเนาะ แล้วก็มีตรงตรงหัวเนี่ยจะเป็นเหมือนกระต่ายอะไรอย่างนี้ หูกระต่ายอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวต่อไปจะเป็นเจ้าตัวบอเบกซึ่งเป็นร่างต่อของเจ้าตัวบอโบนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็มี skin ด้วยเช่นกัน นี่เลยอีสเตอร์สองพันยี่สิบสอง นะคะ จะเป็นสีออกธีมช็อกโกแลต แล้วก็มีผ้าพันคอกับตรงหูเนี่ยเหมือนกันเลย แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ ถ้าทำการพัฒนาร่างของเจ้าตัวบอเบกนะให้เป็นตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยจะมีชื่อว่าฟริเจลเนาะ ตัวนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นไอ้เจ้าตัวบอเบกที่เป็นกิอ่า skin อีสเตอร์นะคะ skin นี้ แต่ว่าร่างมันเนี่ยจะเท่กว่านั่นเองค่ะ ก็เป็น skin อีสเตอร์ด้วยเช่นกัน ตัวต่อไปจะเป็นบันสวีทนะคะทุกคน บันสวีทก็คือเจ้าตัวนี้เลยนั่นเองนะคะทุกคน เป็นเจ้าตัวกระต่ายสำหรับในส่วนของตัวนี้ก็จะมี skin อีเวนต์ด้วยเช่นกัน จะมาในส่วนของหูที่เป็นเหมือนแบบว่าไอศครีมเนาะ แล้วก็ใส่ชุดสูท บอกเลยนะคะว่าค่อนข้างจะชอบ skin ตัวนี้มาก คือมันเท่มากๆเลยนะ แล้วก็ถ้าทำการกลายร่างพัฒนาต่อของร่างบันสวีทเป็นเจ้าตัวนี้นะคะคุณผู้ชม ตัวนี้น่าจะมีชื่อว่าบันสเวิลด์ ตัวนี้น่าก็จะมี skin ในส่วนของกิจกรรมอีสเตอร์ด้วยเช่นกันนะคะทุกคน น่าสนใจมากๆ ตัวต่อไปจะเป็น Leaf Rat นั่นเองฮะ Leaf Rat อยู่ไหนเอ่ย ขอทำการหาสักครู่หนึ่งแล้วกันเนาะ อ่ะ อ่ะโอเคเจอแล้วค่ะทุกคน Leaf Rat ตัวนี้จะสามารถเจอได้ในท่อนะคะทุกคน ก็ในส่วนของไอ้เจ้าตัวนี้ก็มี skin อีสเตอร์ด้วยเช่นกัน นี่ skin ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนั่นเองค่ะทุกคน ตัวต่อไปจะเป็นเฮนชุมนะคะทุกคน เฮนชุมเหรอ เฮนชุมก็คืออ่ะตรงนี้ค่ะเป็นร่างต่อของไอ้เจ้าตัว Leaf Rat นั่นเอง จะมีในส่วนของ skin อีสเตอร์ด้วยเช่นกันค่ะทุกคน อ่า ตัวต่อไปจะเป็นพีเบรดนะคะทุกคน พีเบรดเนี่ยอยู่ในหมวดของตัวอะไรเอ่ย โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ทำการเจอเจ้าตัวเพเบรดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ไอ้เจ้าตัวนี้เลย เจ้าตัวเล็กๆตัวนี้เลยนะคะทุกคน เมื่อเราไหนทำการเจอแล้วนะคะ จะมี skin ของอีสเตอร์ด้วยซึ่งจะมาเป็นในส่วนของรูปแบบอย่างนี้นะคะ เป็นสีไข่หลากสีนั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็ถ้ากลายร่างต่อเนี่ย น่าจะเป็นตัวนี้นะคะที่มีชื่อว่า โบดูโอนั่นเองสำหรับในส่วนของเจ้าตัวนี้ก็มี skin อีสเตอร์สองพันยี่สิบสองด้วยเช่นกัน จะเป็นในส่วนของ skin อันนี้เลยนั่นเองฮะ แล้วก็ร่างสุดท้ายนะของไอ้เจ้าตัวโบดูโอเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลย มอโนลุกนะคะทุกคน น่าจะเป็นร่างต่อของไอ้เจ้าตัวโบดูโอเนาะ ก็จะมี skin อีสเตอร์ด้วยเช่นกันนั่นเอง แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นเจ้าตัววิกเลตนั่นเองนะคะตัวต่อไปเลย เจ้าตัววิกเลตเนี่ยก็จะมี skin ของอีสเตอร์ด้วยเช่นกัน ซึ่งจะทำการเปลี่ยนจากไอ้เจ้าตัวหมูเนี่ยเป็นไข่ที่ <laughs> เป็นเจ้าตาอ่าเป็นเจ้าตัวหน้าวิกเลตเลยนะคะทุกคน เป็นอะไรที่แบบว่าเท่มากๆเลยนะ แล้วก็พามาพูดถึงในส่วนของร่างต่อไปของไอ้เจ้าตัววิกเลตนั่นก็คือเจ้าตัวพอมพาโบนั่นเองนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมี skin ของไอ้เจ้าตัววิกเลตด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่ามันจะกลายร่างพัฒนาต่อเนาะ มันจะมาเป็นในส่วนของรูปแบบของไข่ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะน่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยนั่นเองสำหรับในส่วนของตัวนี้นะคะจะมีชื่อว่า Springling นั่นเอง เจ้าตัวนี้เนี่ยเหมือนจะเห็นอยู่ใน Special Shop เดี๋ยวขอทำการพาทุกคนไปดูกันก่อน อ่า นี่เลยค่ะทุกคนเห็นไหมเอ่ย Springling skin ของ Easter เนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะที่เป็นข้อความสีชมพูตรงนี้เลยนะคะทุกคน จะหน้าตาประมาณนี้เลยนั่นเอง อ่า แล้วก็ตัวต่อไปนะคะจะเป็นตัวที่คล้ายๆกับไอ้เจ้ามอสที่เราได้นั่นเอง เจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ rare ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าจะเจอในส่วนของตรงท่อนั่นเองนะคะ ตรงท่อที่เราเนี่ยเคยพาทุกคนไปดูกันนั่นเองเนาะสำหรับในส่วนของตัวละครตัวนี้เนี่ยตัว Doodle ตัวนี้เนี่ยจะมีชื่อว่าโมนั่นเองฮะ เจ้าตัวโมเนาะเดี๋ยวขอทำการหาสักครู่หนึ่งว่าไอ้เจ้าตัวโมเนี่ยอยู่ที่ไหนอะไรยังไงกันนั่นเองนะคะ เป็นตัวพิเศษนะคะตัวนี้ อ่า นี่เลย เราเจอมาแล้วนะ เฮ้ย เราเจอตอนไหนเนี่ยทำไมเราจำไม่ได้ <laughs> เราเจอมาแล้วนะทุกคน เจ้าตัวโมเนาะ ในส่วนของเจ้าตัวโมเนี่ยก็จะมี skin อีสเตอร์ด้วยเช่นกัน นี่เลยฮะ จะมีไข่อยู่บนหัวเนาะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ถัดมาในส่วนของ skin เจ้าตัวมอสที่เรามีกันบ้างดีกว่าสำหรับในส่วนของมอสนะคะก็มี skin ในส่วนของอีสเตอร์ด้วยเช่นกัน จะมาเป็นในส่วนของตัวอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาเป็นหัวที่มีไข่นั่นเอง อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็มาพูดถึงในส่วนของตัวละครสุดท้ายสำหรับในส่วนของตัวละครสุดท้ายตัวนี้เนี่ย เป็นตัวละคร Doodle ที่ค่อนข้างจะหายากแล้วนะคะทุกคน มันเหมือนจะหาไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องรอให้ภาพมันโหลดสักครู่หนึ่งแล้วกัน อ่ะนี่ไงเจอแล้วสำหรับในส่วนของตัวนี้น่าจะมีชื่อว่ากราบี้นั่นเอง ไม่มั่นใจว่ามันยังหาได้อยู่หรือเปล่านะ เห็นว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะแบบ limited นั่นเองนะคะสำหรับไอ้เจ้าตัวกราบี้ตอนนี้เนี่ยก็จะมีเป็นในส่วนของ skin อีสเตอร์ด้วยเช่นกันนะคะทุกคนน่าสนใจมากๆ โอเค อันในส่วนของ skin เนี่ยก็จะมีด้วยกันถึง สิบเก้า skin ด้วยกันประมาณนี้ ถ้าขาดตกบกพร่อง skin ไหนไปสามารถมาพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาพูดถึงในส่วนของวิธีการหา skin อีสเตอร์กันบ้างดีกว่า ในส่วนของ skin อีสเตอร์ในวิธีการหานะคะง่ายๆเลย เพียงแค่ต้องทำการเดินหาอย่างนี้อ่ะคุณผู้ชมทำการเดินหาอย่างเงี้ย เห็นว่าป้ายตรงไหนเนี่ยมันมีตัวในส่วนของ Doodle ตัวไหน อย่างเช่นตัวลาเวนี่เนี่ยก็จะมี skin ของมันใช่ไหมฮะ มันจะมีโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่จะเจอด้วยนั่นเองก็ต้องมีในส่วนของดวงเนี่ยอยู่พอสมควรนะคะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะในส่วนของตรงจุดนี้เนาะอืมโอเคที่จริงเนี่ยมันมี trick อยู่เหมือนกันนะคะง่ายๆเลยเพียงแค่ เราต้องทำการกลับไปยังในส่วนของป้ายที่มันมีตัว Doodle น้อยๆแล้วก็ทำการเดินวนหาอย่างนั้นนะคะคุณผู้ชมมันจะมีโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่จะเจอได้ง่ายกว่านะคะอืมโอเค อย่างเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่มี skin ของอีสเตอร์นะคะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการกลับไปยังในส่วนของตรงแม่น้ำแล้วกันดูซิว่าเราเนี่ยจะเจอ skin ของเจ้าตัวมอสหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะว่าเราเนี่ยจะมีดวงกันหรือเปล่านั่นเอง
Two thousand years later.
เฮ้ยทุกคน <laughs> เจอโมนะคะ แต่ว่า โอ้โห เอาไงดีล่ะอ่าตัวโมมันหายากไหม ไม่มั่นใจนะทุกคน แต่ เอาไงดี ต้องทำการจับให้ได้นะ ตัวโมไม่มั่นใจนะว่ามันหายากหรือเปล่า แต่มันไม่ได้มาเป็นในส่วนของรูปแบบ skin นะคะทุกคน โอเค สแม็กสแม็กละกันเป็นยังไงเอ่ย โอ้ค่อยๆตีนะคะทุกคน exit lane ฝนพิษนะคะทุกคน เฮ้ยทำไปเล่นไปตัวนี้ใช้ได้อยู่นะ บอกว่าจะไม่ตายใช่ไหม smack ไปทีละนิดแล้วกันค่ะทุกคน <laughs> โอเค เฮ้ยหรือเดี๋ยวก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นใช้เจ้าตัวเล็กดีกว่านะ โอ้โห แรงใช้ได้อยู่นะ เอาเรื่องนะคะทุกคน ไม่เจอในส่วนของ skin แต่ว่าได้เจ้าตัวโมมาก็น่าจะโอเคนะคะ ไม่มั่นใจว่ามันแรงหรือเปล่าเจ้าตัวโมตัวนี้เนาะ โอเคทุกคนในที่สุด เราจับได้สักทีนะคะ เสียไปเยอะมากๆ คิดว่าจะไม่ได้แล้ว โอ้โห ตอนท้ายจับได้พอดี พระเจ้าช่วย โอ้โห ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ไหนลองดูสิ เจ้าตัวโมเนี่ยน่าจะไปอยู่ในตรงนู้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราทำการกลับไปดูที่ศูนย์แล้วกันนะคะว่าจะเป็นอะไรยังไงนะคะสำหรับไอ้เจ้าตัวโมเนาะ โอเค ทุกคนเข้ามายังในที่ศูนย์แล้วนะคะขอทำการไปดูเจ้าตัวโมกันหน่อย เออ ไหนลองดูสิ นี่ฮะ มา นี่เลยเจ้าตัวโมนะคะทุกคนแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงไอ้เจ้าพวกนี้มันเยอะจังเพราะว่าสุ่มสปินนะคะทุกคน โอเคเฮ้ยได้อยู่นะ เจ้าตัวโมเป็นยังไงเอ่ยเดี๋ยวขอทำการเปลี่ยนละกัน เอาเจ้าตัวนี้วางไว้ก่อน เดี๋ยวลองดูสิคะว่าเจ้าตัวโมเนี่ยเป็นอะไรยังไงนะคะทุกคนไปเราทำการออกไปข้างนอกดูแล้วกันเนาะ เจ้าตัวโมเนี่ยไม่มั่นใจนะคะว่ามันหายากพอๆกับไอ้เจ้าตัวมอสหรือเปล่านะอืมไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ ไหนดูซิปาร์ตี้ของเราขอทำการย้ายมาดูหน่อย โอเค นี่เลยค่ะทุกคนถึงจะไม่ได้มาเป็นในส่วนของ skin แต่ว่าเราเนี่ยก็ได้มาเป็นเจ้าตัวโมนะคะ ในคลิปนี้ก็รู้สึกโอเคนะคะ ไม่มั่นใจว่ามันแรงหรือเปล่าใครรู้ก็บอกได้เลยนะคะทุกคน โอเคก็สำหรับคลิปในส่วนของวันพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะเป็นการตามล่าหา skin อีสเตอร์แทนละกันค่ะทุกคนก็ใครที่อยากจะดูซีรีส์นี้เนี่ยก็ลองพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ดูกันได้เลยนะคะ ก็ช่วยฝากติดตามในส่วนของคลิปหลายๆคลิปของช่องนี้ด้วยละกันเนาะขอขอบคุณมากๆเลย โอเคนะทุกคนไว้เจอกันในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้นะคะ เอาไว้เจอกันนะครับผม